สวัสดีค่ะ พาเจ้าหมาน้อยลงมาเดินดูหิมะค่ะ สนุกมากๆเลย เดินไปไหนคนทั้งนั้นมีแต่คนเล่นหิมะ นี่เป็นครั้งแรกนะคะที่เดินมาเล่นหิมะไกลขนาดนี้ค่ะ เพราะว่า มันเดินยากแต่วันนี้ตั้งใจเดินมาถึงตรงนี้ นึกว่าคนจะน้อยแต่คนก็ยังเยอะอยู่ เนี่ยค่ะ ตรงจุดนี้ยังไม่กล้าอาบหิมะ อุ้ยถ้าไม่ใส่ถุงมือ ที่เป็นถุงมือกันหนาวอ่ะ มันจะปวด ไหนลอง เอาตรงนี้สิ ลองเอาตรงนี้โยนสิ ไหนคะโยนสิ นั่น <laughs> สะอาดเล่นได้ค่ะตรงเนี้ย นั่น <laughs> น้องสะบัดลูกน้องสะบัด มันเย็น มันไม่ใช่ถุงมือ ถุงมือนั่นอยู่ในนี้ค่ะ นั่นไง คนเดินผ่านอีกแล้ว คนเดินผ่าน ตรงจุดนี้ค่ะ ยากที่จะ ไม่มีคนเดินผ่าน เพราะว่ามันเป็นสวนสาธารณะ แล้วคนเขาก็เดินไปเดินมาค่ะ <sighs> ปั้นได้ค่ะเนี่ย ปั้นหิมะเนี่ยมันเป็นการบริหารมือด้วยนะคะ เป็นการบริหารมือ ดูดิ ปั้นได้สวยด้วยค่ะ ไหนจะลองปั้นไปอีกสัก10 ก้อนสิ บริหารมือ นิ้วมือแล้วก็ ทำให้เลือด ที่อุ้งมือนะคะ ถ่ายเทด้วย หมายถึงว่าทำให้เลือด ไหลเวียนได้ดีขึ้นนะคะ <laughs> 1-2 ก้อนแล้ว ไม่ไหว ตั้งแต่ไม่ได้ไปเดินป่าเห็ดค่ะ โอเค นั่งตัดต่อคลิป นั่งดูวิดีโอ ดูนั่นดูนี่ไปก็จริง มันไม่ได้ออกกำลังเลย กินแล้วก็นั่ง นั่งแล้วก็กินอยู่แบบนี้ค่ะ มันทำให้มีความรู้สึก คือความรู้สึกไม่ดีค่ะ มันไม่เหมือนกับการที่เราได้ไปเดินป่า แต่อีกไม่นานหิมะเริ่มละลายค่ะ จะต้องออกไปเดินป่าแล้วค่ะ จะไปดูว่า มันจะมีเห็ดอะไรบ้าง เนี่ยปั้นไว้แบบนี้ค่ะ ปั้นไว้แบบนี้สวยๆเวลาหิมะตกลงมาอีกค่ะ เนี่ยสวยนะ ข้างหลังนั้นถ้ามองให้ดีๆ บังเอิญวันนี้ตอนนี้เมฆบังค่ะ เป็นตึกวันเวิลด์เทรดนะคะ ด้านข้างหลังนั้นน่ะ น้องสะบัดสิลูก น้องสะบัดหิมะออกสะบัดออก ตรงนี้ไม่มีคนมาเล่นค่ะ ตรงเนี้ยสะอาด เนี่ยปั้นแบบนี้ค่ะ วันนั้น ดูช่องของน้องคนหนึ่ง ชื่อน้องทรายนะคะจำชื่อช่องเขาน้องเขาไม่ได้น้องเขาเป็นคนจังหวัดสุรินทร์ ทำกับข้าวก็เป็นอาหารที่ มีคุณค่านะคะใช้ผักปลอดสารด้วย น้องเขามีคลิปหนึ่งทำบริหารนะคะ ทำบริหารนิ้วแบบเนี้ย มันดีจริงๆนะคะทำบริหารนิ้วแบบนี้น้องเขาบอกมันจะเป็นการบริหารที่ช่วยความจำทำให้ความจำดีไม่หลงลืมง่ายทำแบบนี้เสร็จแล้วแล้วก็ ทำแบบนี้ตอนแรกทำไม่ได้นะแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะสลับนิ้วก้อยนิ้วโป้งอย่างเงี้ยสลับนิ้วก้อย สลับนิ้วก้อยกับนิ้วโป้งเนี่ยเห็นไหมจะไม่ได้แล้วทำแบบนี้ค่ะทำไปเรื่อยๆนี่ยังจะไม่ได้นะ แล้วก็ เอามือแบบนี้เราจับติ่งหูเอามือแบบนี้เราจับติ่งหูแล้วก็ลูบตรงนี้ ดีดีถ้าทำได้ทุกวันค่ะจะดีแล้วเคยไปเจอวิดีโอ อีกวิดีโอหนึ่งอุตส่าห์ เซฟเอาไว้นะแต่หาไม่เจอค่ะไปเจอใน Facebook เขาบริหารเนี่ยเขาเอามือเคาะหลังมือแบบนี้ค่ะ เคาะหลังมือแบบนี้แล้วก็ทำแบบนี้ด้วยทำแบบนี้นะคะแล้วก็ทำแบบนี้ทำแบบนี้ แล้วมีอะไรอีกไม่รู้จำไม่ได้ค่ะอันนั้นดีจริงๆแต่เสียดายค้นหาวิดีโอนั้นไม่เจอ โอ้หายใจลำบาก เนี่ยมันอันเนี้ยมันก็เป็นการบริหารนิ้วแล้วก็โยนแบบนี้ มันเป็นการเล่นแต่มันเป็นการ บริหารตาขึ้นลงนะคะเนี่ย เพราะว่าตาของคนเราเนี่ย จะต้องบริหารให้ขึ้นลงขึ้นลงแล้วก็ กรอกตาไปอย่างแบบนี้แล้วก็กรอกเฉียงขึ้นลงแบบนี้นะคะกรอกเฉียงขึ้นลงแบบนี้จากนั้นก็ซิกแซกแบบนี้ค่ะ แล้วก็หมุน หมุนแบบนี้แบบนี้จากนั้นก็ให้หมุนทำเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ บริหารกล้ามเนื้อตาจากนั้นพอเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ไขว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็ให้เป็นวงกลมเล็กๆแล้วก็กว้างออกกว้างออกจากนั้นก็เอามือถูถูถูกันให้เกิดความอุ่นแล้วมาประคบตาอันนั้นก็เป็นการบริหารกล้ามเนื้อตา memory อย่าเพิ่งเต็มนะ แล้วเนี่ยค่ะเนี่ย การปั้นแบบนี้นะ มันเป็นการบริหารมือแล้วโยน นี้ก็คือบริหารหลายอย่างทั้งกล้ามเนื้อตาทั้ง ท้ายทอยค่ะ เป็นการเล่นก็จริงแต่ว่ามันเป็นการเล่นที่ได้ออกกำลังกายคราวนี้จะลองทำแบบนี้ค่ะอุ้ยอันนี้โดนดิน เมื่อกี้ โดนดิน เนี่ยค่ะ แบบนี้นะแล้วก็ทำแบบนี้ค่ะ เนี่ยทำแบบนี้ มันเป็นการบริหารตาแล้วก็บริหารกล้ามเนื้อ เนี่ยค่ะ ไม่ใช่ว่าไร้สาระนะคะ การเล่นหิมะเนี่ย มันมีความสุข คลายเครียดแล้วก็ได้ออกกำลังกายบริหารกล้ามเนื้อไปด้วย ไปพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่สละเวลาเข้ามาชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุก Subscribe ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ นี่ไง นี่นะคะ นี่